สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
สงสัยว่าโรคที่เกิดขึ้น เกิดจากการกระทำคุณไสย ถามว่าเพราะอะไรเราถึงได้มาทำตอนนี้ หลายครั้งหลายหนที่อาจารย์โอ้กับผมเนี่ย มาเจอกับผู้คนนะที่มาหาเราเนี่ย มาให้ช่วยเนี่ย เออมันมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ คือโรคที่เกิดจากคุณไสยเนี่ยมันจะเป็นโรคที่ประหลาด มันไม่มีแรงบางทีเท้าบวมมือบวม น้ำเหลืองไม่ดี บางทีมีความรู้สึกว่าเวียนหัวจะไปไหนมาไหนแต่ละทีเนี่ยเวียนหัวไปหมด นะ ก็ เราก็มาเล่าถึงอาการขั้นต้นให้ฟังอันนี้ก็มันก็ไม่ได้แบบว่าเจาะจงประเด็นลงไปเต็มเต็มร้อยนะแต่ว่าเล่าถึง อาการขั้นต้นที่ เกิดจากประสบการณ์จริงที่เราเจอมา เดี๋ยวจะทำการอาราธนาบารมี บรมครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะในสากลโลกผู้เป็นทิพยเทวาทั้งหลายนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมปฏิภาหายะ
ปริภาหายะตุติยัมปิพระพรหมาปริภาหายะตติยัมปิ
ปิพระพรหมปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคามามิหัง
หายะอิติสุขโต อรหังพุทโธอ โมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวา
พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทะนามาอาอุเม
พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาลีตินามาพาธานามาอาอุเมกามโม
กามะ
ปิโย
ปิยะ
เท
เทวมนุสสานังปิยะพรหมานมุตตมัง
วมนุสสานังปิโย พรหมานมุตตมัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
ปิโย นาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
โอมเชมาตากีทุรคาการีปิยังมามะเธอเตยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะโอ
มาตากีทุรคาการีปิยังมามะ เท ติยมปิอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะ ตาติยมปิอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะ โอ
ม
ม
อ่ะนะเรามานั่งคุยกัน <coughs> ก็ เป็นความรู้เฉพาะตัวนะ คือเรื่องคุณไสยมนต์ดำเนี่ยมีคนเคยมาถามผมถามหลายครั้งอาจารย์ ผมกับที่บ้านเนี่ย โดนกันไหม เออมันมีความรู้สึกขึ้นมา ว่าเขาบอกเขาบอกเขามีความรู้สึกว่ามีบางอย่างตามล่า ตามไล่ล่าเขาทุกวัน ผมมานั่งคิดๆมันคืออะไร ตามไล่ล่าทุกวันนี้มันคืออะไรตามไล่ล่าผมก็เลยบอกว่าเอางี้มาเช็คก่อนเมื่อเช็คแล้วผมจะดูให้ว่าโดนไหมถ้าโดนผมจะทำน้ำอ่าน้ำทิพย์ให้เอาไปดื่มอาบกิน เพื่อแก้คุณไสย
อืม
มนต์ดำ
อืม
ก็ เขาบอกว่า เมื่ออย่างเมื่อวานนี้เขาบอกมันมันมีมดมดกระเด็นออกมาจากตัว ผมก็ยังแปลกใจแต่มีความรู้สึกว่าสังเกตว่า คนเหล่านี้จึงหนึ่งจะใจร้อนสอง จะมีความรู้สึกว่าคุยไม่สบตาสาม มีความรู้สึกว่า มันห้วนไปหมดท่าทางรีราจะออกห้วนห้วนจนหมด
แล้ววันนั้นที่มาเขาสบตาทำไหม
ไม่ค่อยสบตา มีหลายๆคนมาไม่ค่อยสบตาคนที่โดนของนะ
อืม
ที่มาหาผมพอผมถอนออกเนี่ยอาการสบตามานะถามว่าเพราะอะไร เพราะถ้าคนมีประสบการณ์หลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยผมจะเอาเหมือนกับอ่า วัตถุมงคลในหลายอย่างนะเสริม
อืม อาจารย์ท็อปก็รู้สึกเองได้ด้วยตัวเองอะนะว่าเขาโดนมานะ
มันรู้สึกไงรู้ไหมมันรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจเลยมันรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วมันรู้สึกขึ้นมาว่า ทำไมคนนี้มันเหมือนมีอะไรแปลกๆแปลกๆนี่มันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆแล้วรู้สึกหลังเนี่ยมันจะชาขึ้นมาพักหนึ่งชานี่คือเย็นขึ้นมาเย็นเนี่ยคือแบบองค์องค์ในตัวผมอะเย็นขึ้นมาท่านท้าวมหาพรหมเหมือนจะบอกผมว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วนะ ถ้าถอนได้ต้องรีบถอนมาถึงที่นี่ผมก็จะต้องใช้มีดหมออะไรเงี้ยเพื่อมาจี้ดู ถ้าจี้แล้วถ้าแบบชักมีดหมอออกมาแล้วนะ บางคนเนี่ยร้องเลยโอ้ อันนี้เรื่องจริงนะบางคนเนี่ย เอามีดแม่มีดหมอเนี่ยไปแค่เอามีดหมอเนี่ยไปสัมผัสหลังนะยังยังไม่ได้แทงไว้นะ รู้สึกร้อนเหมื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 อนของบางเหมือนมีลมหรืออะไรบางอย่างอ่ะข้างหลังอ่ะเคลื่อนที่ได้
เพราะว่าจริงๆอาจารย์ท็อปก็ไม่ได้เอามีดหมอมาแทงเขาอยู่แล้วแค่จี้เฉยๆ
เอ่อ จี้เออจี้ดู
อืม
ที่จี้นี่คือสำรวจทดสอบทดสอบเหมือนเหมือนเหมือนกับเราแบบเช็คเครื่องยนต์อ่ะเราต้องมีนี่ใช่ป่ะไอ้สกรูอ่ะที่มันไม่ว่ามีมีไฟวิ่งไหมอะไรเงี้ยเราอยากรู้ตรงนั้นไง พอมันมีอาการเหมือนว่าพอเราเอามีดหมอออกมาอะไรเงี้ย มันมีอาการคือเขาร้องออกมาเลยพอเขาร้องเนี่ยเขาจะร้องโอ้
ใครนะใครนะ
เขาร้องไงอาจารย์โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครนะใครที่ที่ผ่านมาใครนะ
คุณนี่นั่นไงที่เล่นน้ำมันพายไงเขาก็ร้องไง
ท็อปเอาเอามีดหมอใช้กับคนนั้นเหมือนกันเหรอ
คือตอนนั้นคือเอาเอาเอามีดหมอชักออกมาแต่ว่าเขาเห็นแค่มีดหมอเนี่ยเขาร้อง
อ๋อเหรอ
แต่ว่ายังยังไม่ทันจี้ผมก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมันมีบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกขึ้นมาก่อนว่าเรารู้สึกว่าเออเจอคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าไม่สบายใจ
อืม อืม
รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่แล้วรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
รู้สึกสำคัญที่สุดก็คือ มันตะกิกตะขวนใจมันเหมือนมีตัวอะไรซ่อนอยู่มันไม่รู้ว่าตัวอะไรมันต้องเอามาดูมันคือตัวอะไรวะเออ
อืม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 
ด้วยความอยากรู้ของเราเราจึงต้องดูในเมื่อดูเสร็จแล้วคนนั้นนั่งอยู่อย่างเงี้ยเขาจะมีอาการออกมาทันทีเมื่อเมื่อเราแบบดึงมีดหมอออกมาอะไรเงี้ยเขาจะมีอาการทันทีคือมีอาการ อาการมันจะออกมาชัดมากเลยนะ
แล้วอย่างคนไทยใหญ่นะเขานั่งหลังหันหลังให้ ท็อปให้เขานั่งท่านั้นเหรอ
ใช่ให้นั่งให้นั่งให้นั่ง
ให้หันหลังให้ท็อป
ใช่หันหลังให้
แล้ว
คือเราเราอยากรู้ไงเราเราอยากรู้ก็เลยเอามีดหมอจิ้มไปนิดนึงพอจิ้มเสร็จใช่ป่ะ
จิ้มที่ไหล่หรือที่ไหนก่อน
จิ้ม จิ้มกลางหลัง
กลางหลังก่อนนะอืม
แต่ตรงนี้เสร็จเขาบอกว่ามันร้อนเหมือนวิ่งได้มันเคลื่อนที่ได้มันวิ่งมันวิ่งจากกลางหลังขึ้นคอแปลว่ามันมันสิงอยู่ด้านหลัง แปลว่ามันสิงอยู่ด้านหลังอยู่ตรงเชิงกรานกระดูกมานานแล้วเพราะตรงนั้นเขาเรียกอะไรโยหินีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นมันเป็นจุดศูนย์รวมพลังงานอยู่เชิงกระดูกเชิงกรานด้านหลังเพราะฉะนั้นเวลาผมจะเช็คกับผมจะเช็คจากกระดูกเชิงกรานด้านหลังขึ้นมา ถามว่าพอเช็คเสร็จแล้วนะถ้าถ้าหมอถ้าคนมีตบะเดชะหรือมีบารมีอย่างอาจารย์โอนะ
อืม
จี้ลงไปเสร็จเนี่ย ถ้า เราบอก
อาจารย์ท็อปเถอะค่ะนะ
ถ้าเราบอกองค์เราเนี่ย
อืม
เหมือนพลังงานมันจะเคลื่อนที่ไม่ใช่เคลื่อนที่อะไรเคลื่อนที่หลบ พอพลังงานมันเริ่มเคลื่อนที่หลบเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วมันเริ่มวิ่งได้พอเริ่มวิ่งได้เนี่ยแปลว่าใช่แล้วแปลว่าโดนอะไรมาอย่างแน่นอนถ้าโดนมาเนี่ย
มันตอนนั้นมันวิ่งมาถึง
ลำคอมันวิ่งออกมาที่ลำคอ
ไม่ใช่ไหล่ก่อนเหรอ
เออมันมันวิ่งมันวิ่งมาที่ไหล่
เออ
มันวิ่งหลังขึ้นมาไหล่พอไหล่เสร็จ
หลังหลังขึ้นมาไหล่เสร็จแล้วอาจารย์เขาก็เอามีดหมอจิ้มที่ไหล่
จิ้มที่ไหล่
อันนี้คราวนี้มันวิ่งมาถึงคอบอกจะอ้วกละ
มันก็ มันออกมาเลย
แหวะแหวะละ
เออมันออกมาเลย
โอ้นี่ก็ นะ
อืม
กุลีกุจอหาถุงพลาสติกมาให้เขาอ่ะ
อืมอืม
แล้วออกมาเป็นกลุ่มได้นี่
ใช่อาจารย์โอซึ่งถามว่ามันมีอยู่ไหมในสังคมนี้ของพวกนี้มันมีอยู่จริงแต่แค่เพียงว่าอาการโดนของเหล่านี้ควรจะรีบแก้ทำไมต้องรีบแก้เพราะว่าถ้าไม่แก้ทิ้งไว้นานๆตัวเราจะแย่แย่คืออะไรรู้ไหมระบบน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำหนองของร่างกายมันจะค่อยๆเสียถามว่าเสียเพราะอะไร อืม
คือวันนั้นน่ะที่ที่ที่เห็นว่า
อืม
อะไรออกมาจากปากผู้หญิงว่าน่ะนะอยู่ในถุงนั้นแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
โอ้เห็นสามีเขาอ่ะเขายืนนิ่งเลยอ่ะเขาเขายืนแบบ
อืม อืมอึ้งไง อึ้ง
ช็อกเลยแบบเหมือนแบบ นิ่งอึ้งไปเลยแบบ ตัวแข็งเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ขยับเลยอ่ะ
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเหมือนกับว่าไปเอาอะไรมาใส่ตัวโดยที่ไม่รู้ตัวไง
อืม
บางทีการที่ไปแบบคือถ้ารับขันกับคนที่ไม่รู้จริงนะและรับขันกับคนที่แบบว่าเขาเหมือนกับเป็นสายพรายอ่ะเขาจะยัดพรายใส่ให้การยัดพรายในที่นี้คุณรู้ไหมว่าถ้าการที่จะรับขันเทพก็คือต้องรับขันกับองค์เทพโดยตรงกับยัดขันพรายมีข้อแตกต่างกัน
อืม อืม
ยัดขันพรายเมื่อไหร่ขันพรายนั้นจะทำลายตัวเองนะแต่ถ้ายัดขันเทพหรือว่าลงขันเทพแล้วคุณไปไปไปตำหนักทรงที่เป็นเทพจริงๆนะ
อื
จะทำให้ตัวคุณเนี่ยสบายแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปรับสายพรายนะปัญหามันจะเกิดทีหลังเยอะโรคมันจะเยอะเพราะอะไรรู้ไหมภูตผีปีศาจไปอยู่ที่ไหนมันทำให้สมดุลในร่างกายเนี่ยเสียสมดุลนี่คือน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเหมือนที่อาจารย์โอเห็นเมื่อวานนี้ เห็นไหมที่ขามีแผลเวอะหวะเลยเห็นไหม
ทำไมไม่เปิดให้โอดู
อาจารย์เขาเห็นเห็นเห็นแผลเวอะหวะเลยที่ขาเมื่อวานนี้มามีมีมีแบบแผลตรงขาเวอะหวะผมก็เลยนั่งมอง เขาบอกว่า พอเขาเข้าไปอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ย น้ำเลือดอ่ะน้ำเหลืองน้ำหนองอ่ะมันออกมาเต็มเลยเป็นโรคเต็มแต่พอ ออกจากอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยที่มีคุณไสยเลาะเลาะพ้นหนีออกจากพื้นที่ที่มีคุณไสยเนี่ยทำให้ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองดีขึ้นเป็นอย่างพระแม่กาลีเนี่ยผมขอให้แนะนำนะสำหรับคนที่จะโดนคุณโดนของคุณไสยต่างๆเนี่ยบูชาไปได้นะถามว่าทำไมพระแม่กาลีนี่มีฤทธิ์ดับพิษคุณไสย นะ ใครที่ได้บูชาพระแม่กาลีนะ จะย่อมจะส่งเสริมดวงและราศีให้ตัวเองไม่ให้ตัวเองเนี่ยมีภัยร้ายจากภูตผีปีศาจและจอมมารทั้งหลาย อย่างจอมมารอสูรนะ ก็แพ้ต่อองค์พระแม่กาลีนะเพราะฉะนั้นนะเนี่ยจึงฉลองกันสิบวันสิบคืนเป็นนวราตรีนะเพราะฉะนั้นผมยิ่งจะอยากจะบอกว่าการบูชาพระแม่อุมาเทวีพระแม่กาลีเนี่ยเป็นการส่งเสริมดวงทำให้ปิดทางที่จะโดนคุณไสยได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง
อืม
นะ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเทพพรหมเทวดานะคะวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ติดต่อบูชาได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ถ้าคุณสงสัยว่าคุณโดนนะคุณต้องรีบเช็ค ต้องเช็คกับอาจารย์ผู้รู้นะเพราะอาจารย์ผู้รู้เนี่ยถ้าเช็คไปแล้วเขาสามารถช่วยได้แต่ถ้าเช็คกับอาจารย์ไม่รู้เนี่ยคือคุณโดนแล้วโดนเลยมันแก้ไม่ได้นะอืม
ค่ะ อ่าอาจารย์ท็อปเนี่ยเป็นผู้รู้นะ
อืม
ในเรื่องนี้โดยเฉพาะถ้าทำเป็นมืออาชีพด้วย
นะและผมครับ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะก็อยากจะบอกกับทุกท่านนะว่า
ค่ะ
หลายครั้งอ่ะถ้าสงสัยแล้วไม่แก้ไข ตัวเองจะแย่แต่ถ้าสงสัยแล้วแล้วให้อาจารย์ต่างๆที่มีความรู้ความสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้จริงๆขอเน้นย้ำว่า ต้องแก้ไขได้จริงๆแล้วคุณจะรอดแล้วปัญหาต่างๆจะแก้ไขได้ตามมานะเพราะให้รู้สึกไว้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยมันลุมๆแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองมีความรู้สึกว่าเบลอนะเวียนหัวง่าย นะไปแล้วครับนะสวัสดีครับ